ครับเป็น
กำลัง
เพจใน Facebook นะครับ คนรักกับแกล้มนะกู
อืม
เขาหมักให้อย่างดีเห็นหมักมีน้ำอย่างเงี้ยทอดไปแล้วน้ำมันไม่กระเด็นมากนะ
ค่ะ
ถ้าเราซื้อมาทอดเองมันก็จะไม่สีอย่างนี้
อืม
นะครับอันนี้ตรงอร่อยสุดคือตรงนี้ไงก็เหลืองแหละทอดไม่ต้องมีฝีมืออะไรทอดก็
ขอให้กระทะห้อนน้ำมันห้อน
สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family สวัสดีจ้าวันนี้บรรยากาศอยู่สวนเนาะต้อนรับลุงพูนมาเที่ยวหาครับ
กองไฟกับกองยังไง
วันนี้ ลุงเด่นได้รับของฝากอีกแล้ว
ค่ะ
นะ
นี่
อะไรนี่
ผัก
อันนี้คือต้องถามนาเล่ว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับเป็นเพจใน
อะไรกัน
Facebook นะครับ คนรักกับแกล้มนะกูหมักมึงทอดพิมพ์ใน Facebook ไปนี่แหละเบอร์โทรก็มีพร้อมนี่ครับ
ค่ะ
นี่
ที่จริง FC ลุงเด่นถามเยอะนะเนี่ย
คือ เขาใช่แล้ว มันก็ผมก็การันตีว่ามันอร่อยจริง นะ นี่ อันนี้เป็นเอ็นข้อเป็ดนะครับเอ็นข้อเอาไปทอดนะเหลืองอลามชามกินเป็นใครไปแค้มปิ้งเนี่ย
เป็นกับแกล้มอย่างดีเลย ค่ะ
แนะนำพกไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ติดกระทะแต่
นะครับ ไม่ติดกระทะ แล้วก็ทอดคือน้ำมันไม่เด็ดไม่กระจายอะนะครับแล้วที่ดีกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
แต่ก็ อ่ะ อะไร
เขาก็ส่งน้ำองุ่นมาให้โรงเรียนอีก2 ขวด
นั่นแหละไม่เห็นนะ
คอเดียวกัน <laughs> เป็นคอเดียวกับพี่เขา
ค่ะที่แน่ๆก็ขอขอบคุณเนาะ
แล้ว ครับใครอยากกินก็ทักเพจเข้าไปนะ
ขอบคุณคนรักกับแก้มนี่
ครับ รอบก่อนแกก็ส่งเป็นกั๊กให้พี่ที่เรากินข้าวด้วยกันจำได้ไหม
ของคุณงงอะไร
ที่ปองคุณงงว่าเพราะอะไรคือ ของดีอ่ะ20 กว่าปีอ่ะสมัยพี่อายุ10 กว่ามั้งตอนนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาทอดกินบนเตาถ่านมาแคมปิ้งกันนะครับก็ บรรยากาศสวนลุงเด่น
โอ้วันนี้
ตอนเย็นๆ
เพิ่งมาสวนไม่เห็นตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนไปใหม่แล้วเนี่ย
ถ่ายแล้ว
จริงเหรอ
ถ่ายคลิปก่อนละเดี๋ยวสวัสดีลุงพูนด้วยนะวันนี้บรรยากาศต้อนรับนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงพูน Channel เสาะกิน
เซาะแอลแถวแถวสวนครัวลุงเด่นนะครับ
นะยา
เนี่ยแน่แน่แน่
ไหน ถ้ากลับไปอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs>
คนอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ไม่น่าจะเชื่อเนาะ
อ๋อ
ว่าทำไมชอบเป็นเข้าชีวิตจิตใจขนาดนั้นนะ
ลาบเหรอครับ
ไปคาราโอเกะอ่ะ ลุงพูนไปคาราโอเกะแบบโอ้โหบอกชนกับ
พูดก็บอกให้ใครกันแน่อีกอะ
อ่า
บอกตัวเองเหรอ
ไม่พี่ บอกตรงว่าพี่เดี๋ยวถ่ายหน่อยเดี๋ยวสวัสดีนาเล่ด้วยนาเล่สวัสดีครับ
มีเสียงข้างหลัง
ครับผมสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ แฟนครับ
ครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ชอบเนี่ยผมบอกว่าผมชอบไปนะ
ครับ
คาราโอเกะเอ้ยเป็นอะไรไปนั่งดื่มนั่งกินเนี่ยบอกตรงว่าเป็นคนชอบอยู่ แต่ว่าถึงเวลาเรากลับไง
ไม่กลับ
ถึงเวลาเรากลับไปนี่ ชั่วโมงหนึ่งพี่ ชั่วโมงครึ่งพี่ ยันวางอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาไม่เปิดแล้วเขาปิดกันอยู่
บอกใครนี่บอกตัวเองอีกละ
บอกตัวเองแล้ว แต่ว่าชอบลุงพูนอีกอย่างหนึ่งคือเขาปิดแล้วแต่ว่าลุงพูนสามารถสั่งมา
ครับ <laughs> หนักกว่าเดิมอีก
ที่สวนได้ ไปดูเต็นท์ไหมกล้าเปิดดูเต็นท์ให้ดูไหม
เปิดเต็นท์เปิดทำไม
กล้าเปิดเต็นท์ให้ดูไหม
มันโลกมันโลก
อ๋อไม่กล้าไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าไปเปิดรถลุงเด่นตอนนี้แล้วกัน
ซะ
นะ
ซะหาเรื่องให้ลุงพูนแหมแล้ว
ซ้ออะไรก็ทำจริงแล้ว
อ๋อ
เอาละ มันเกือบจะดีแล้วเด่น
มาเดี๋ยว
นะลุงพูนจะอยากกินแล้วนี่
ตอนเย็นนี้มีหลายเมนูนะครับมีหลายเมนูเดี๋ยวน้าเล่ก็จะมาโชว์ฝีมือในช่องลุง
ครับ
มัน
พูน Channel
บ่ได้โชว์ครับเป็นเรื่องที่ว่านี่ที่อยาก
กิน
ต้อนรับไอ้ลุงพูนด้วย
อ๋อ ครับ
เอาชุดเล็กๆก่อน
ต้อนรับทุกวันเลยครับ
ครับชุดเล็ก
เอาชุดเล็กๆก่อนวันนี้
พรุ่งนี้อาจจะจัดชุดใหญ่ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะจัดชุดใหญ่พอดีน้าเล่พรุ่งนี้เขาจะมาขุดสระยายทัน
อืม
อ๋อ
เราอาจจะจัดชุดใหญ่กันไปอยู่เปลี่ยนทำเล
นี่แน่ ตอนนี้ลุงพูนจะทำการแล้ว
มือลาก
ครับ
มือลาบมือลาบ
มือลาบ
มามือลาบเดี๋ยวเราตามมาดูของเราดี
วันนี้
มือสังหารเลยครับ
กว่า ของเราก็จะทอดกินกัน
มีลาบวันนี้มีลาบ
ค่ะไป
นะ คือนี่พี่ชอบมากเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็นั่งอย่างนี้ให้เห็นป้ายกระติกน้ำแข็งพี่นะพ่อพี่
อ๋ออ่ะ
ซื้อมาแพงมาก
อะไรนะ
ตัวเก่าก็ได้นี่นะ
นะ
อะไรอ่ะ
พักหลาด
เดี๋ยวพอดีอันนี้
เดี๋ยวนั้นเด็ก
คือบางคนสงสัยว่า
นั่นเลยเดี๋ยวฮักเตรียมอย่าง
สั่งมาแล้วไม่เสียเหรอลุงเด่นคือทุกวันนี้มันมีบริษัทรถแช่แข็งอ่ะ
ค่ะ
คือมาทุกครั้งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาอย่างนี้เลยนี่มันจะมาอย่างนี้เลย เราก็เอามาใส่ตู้เย็นเราต่อเราจะเดินทางเราจะแคมปิ้งเรามีกล่องโฟมกล่องอะไรเราก็เอาใส่ไป
ค่ะ
แล้วก็เอาไปกินได้นะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะคือ ต้องให้นาเล่พูดนาเล่บอกนาเล่ก็งงว่ามันหมักดีแล้วมันทอดมามันเหลืองอร่ามชามเราก็มีปลาส้มพะเยาด้วยเนาะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
เดี๋ยวก็จะห่อใบตอง
ค่ะ
แล้วกินกับข้าว
แล้วใส่ไอใส่พริกเนาะพริกทอดหอมทอด
วันนี้ทอดเราก็จะทอดกับเตาถ่านนี้นะ เพราะว่าผมอยากได้บรรยากาศการแคมปิ้ง เนี่ยเห็นไหมมีเต็นท์อยู่ข้างหลังมีไฟซีดมี
อืม
ไฟ พอปิดคลิปปุ๊บก็เดี๋ยวลุงพลก็โทรหาอีกแล้ววันนี้จะมากี่คนไม่รู้นะ
<laughs> ยังจะไปเผาช่องนู้นอีกแล้ว
อืม
มาครับมาเวียงเชียงรุ้งเมื่อไหร่มี พี่ยังอยู่เวียงเชียงรุ้งกี่ปีพี่ยังไม่รู้จักเลยอะทำไมลุงพลรู้จักไม่รู้
ลุงพูนบอกว่าอย่าไปพูดมากเดี๋ยวมันเข้าตัว
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ที่บอกกันเมื่อกี้นะบอกว่าพี่ชอบจริงๆพี่ไม่ชอบไม่เคยไปถามน้องฝ้ายได้ไม่เคยไปเลย
จริงเหรอครับ
จริงไหม
อืมเดี๋ยว
<laughs> เสียงโดนสั่งหลังกล้องครับ
จริงไหม จริงไหม
อืมจริงจริงจริง
จริงไหม เอ๊ะ
จริงก็ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ เอ้ยไปไกลๆเอาไปไกล
<laughs>
จริงจริงอยู่จริงนะ
เออ
จริงจริงนะจริงไม่เคยไปเลยอ่ะ
เออจริงก็จริงจริง
ไม่เคยไปเลยเหรอครับแล้ววันนั้นเหรอครับ วันนั้นเหรอครับ
ไปกับลุงพูนนั่นแหละ
<laughs>
เดี๋ยวเอาเตามาจุดเลย
โอ้ลุงพูนไม่เคยไปนะแต่ให้ไปรับอยู่หน้าตรงนั้นนะก็แปลกๆนะ
เออ
กลับไม่ได้
เดี๋ยวเราจะจุดตรงนี้แล้วเราจะทอดกันตรงนี้เลย ทอด กรอบๆไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้เพราะของเขาก็ดีรสชาติดีเลยนะแต่ถ้าใครอยากจะทำน้ำจิ้มแจ่วเลยก็อะไรก็ได้นะมีหลายตัวนะครับลองไปดูในเพจเขา
นี่
ตัวนี้อร่อยสุดตัวนี้พรีเมียมสุด ปากเป็ด
อ่ะปากเป็ดนี่อร่อยจริงๆ
อร่อยสุดๆเลยตัวนี้สุดๆเลย
อืม
เดี๋ยวรอให้มัน
อ่ะให้มันละลายน้ำแข็งนิดนึง
แบบเอาแช่น้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกัน อร่อยเลยนะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเปิดไฟกินข้าวรอบกองไฟ
อือฮึ
เดี๋ยวไปขุดมันมาระหว่างที่รอเราไปขุดมันกันไหม
มันอะไรมันนี่เหรอมัน5 นาทีปะ
มัน5 นาทีเอามาหมกไป เดี๋ยวเราไปแช่น้ำก่อน
ไปแล้วไปแล้วแล้ว
รู้จักกันไหมต้นมัน5 นาที คนอีสานเรียกอะไร
มัน
มันอะไรอ่ะ
จักเดี๋ยวสิบ่มันหาหน้าที่นำกันบ่
ทางอีสานเรียกผักอะไรนี่เวลาจะเอาไปปลูกได้ง่ายมากนี่นะเนี่ยผมก็เอามาแค่นี้เอง
อ่า
นี่ ตัดอย่างนี้ปลูกเหมือนมันสำปะหลังทั่วไปแต่ว่าผมไม่รู้เขาปลูกหน้าไหน ขุดขุดขุดอย่างเงี้ยขุดดินอย่างนี้นั่น
ฝังในดิน
นี่ พรวนดินหน่อย พรวนแล้วก็ฝังไปเลย ฝัง3 กิ่ง ปีนึงมันก็ออกมาแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับปีนี้ดู ต้นนี้
เอาหัวใหญ่ๆเด้อ
หมกอร่อยนะครับ ผมที่ดูในคลิปของประเทศเรา เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนอยากกินมันเชื่อม เขาก็มาขุดแป๊บเดียวแล้วเขาก็เอาไปเชื่อม
อืม อ่า
เนี่ยมันหัวมันมีอยู่แล้วเนี่ย โอ้หนูมาแอบแสดงว่าสวนนี้มีหนูด้วยเนาะ
เอา
หนูมาแอบกิน
แม่หนูกินก้อนหรอบ่
แบ่งกันกินแหละ
เนี่ย เฮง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 มาขุดหนูแล้ว
โอ้มีสักหัวปะ อย่ามาขายที่หน้ากันตอนนี้นะ ไม่มีหัวเหรอ
มันอยู่ลึก มันต้องตัดต้นแล้วก็ดึงคืนเอาแม่
โอ้ ตูน มาดูดิโอ้เจอหัวแล้วเจอหัวแล้ว
โอ้แม่นตุน กินเมิดเหรอ
นี่ เจอหัวอยู่ใน
อืม
หรือว่าเอาต้นใกล้ๆนี่ไหม
ย้าย เอาเปลี่ยนใจอีกแล้ว
นี่ต้นนี้หัวใหญ่เลย หัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวถ้ามันนี่เอาไปเชื่อมกิน เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน
อ่ะ เดี๋ยวให้ลุงเด่นเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงค่ะ ไหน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 
มาดู ต้นใหญ่เกินไปหรือเปล่า
โอ้หัวใหญ่นะ ไม่ใช่รากมันเหรอ โอ้หัวใหญ่หัวใหญ่
มกมาปัทไปน้อง
อืม
มกเหมาะขนาดครับนี่นะเอาไปเชื่อมก็ได้
อืม
กะทิเราเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวเชื่อมอีก โอ้ดูดิ
เออหัวใหญ่มากเลยอะ กี่ปีแล้วเนี่ยมาปลูกไว้เนี่ย
ปีกว่า
ปีกว่าได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆเขาไม่เน้นหัวใหญ่นะ มันแก่ไปหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวใช้เวลา
มันบ่มี
คุณวันหนึ่งเดี๋ยวจะเอาออกจะให้ดู
ค่ะโอเคค่ะ ดังผวดๆแล้วป้าดโถมันอยู่ลึก
โอ้มันอยู่ใต้เต็มเลย นี่
ใหญ่แตะใหญ่ว่า
มัน5 นาทีครับไม่ใช่มันสำปะหลังนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่ามันเป็นมันสำปะหลังแถวนี้คือมัน5 นาทีเอาไปเชื่อม หมกกับ การแคมปิ้งอ่ะผมมีเยอะเลยมันอยู่ใต้นี่
มันอยู่มันลง
นี่ 2-3 หัวดูดินี่
มันลงอยู่ข้างใต้เนาะ
นี่ หัวนี่ใหญ่ขนาดนะครับไม่ต้องดูนี่
อ่ะขุดอีกขุดอีก
พอแล้วกินไม่หมด
เอาเหรอ
ผมไปก่อน มันเหนื่อย มันต้องใช้เสียมหรือจอบ อันนี้
จ้ะ
หมกกินได้ครับแล้วก็ เชื่อม ไม่รู้เอาไปทอดอะไรได้เปล่าแต่ว่าเอาไปหมกนี่อร่อยหรือเอาไปเชื่อมอร่อย
ก็น่าจะทำเป็นมันทอดได้นะ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้หมกซุกกว่านี้ ต้องหมกขี้เถ้าหน่อย
นะ
อย่าไปหมกไฟแรงเกินไปนะครับ
ไป
ไปพี่น้อง
นี่
ไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปทอด ตูดเป็ดกินกัน
โอเคค่ะปากม้วนๆแบบ
นั่นเลยบอกว่า ใส่ขี้เถ้าเยอะๆ แล้วก็หมกเติมดูที่ดูในพี่ขุดนี่ ตรงนี้จะความร้อนสูง นะครับ
เขาเอาขี้เถ้า
ตัวขี้เถ้ามีอยู่ขี้เถ้ามีอยู่นั่นเลยนี่
ห้ามตั้งไฟห้ามตั้งไฟ เดี๋ยวตรงนี้
เผื่อ ได้อยู่แล้วเอาขี้เถ้าใส่อย่างเงี้ย
ติดย่างอยู่นี่เล่นบ่ย่าง
ย่างอยู่นี่แล้ว
ว่าย่างไอ้
เพราะเราจะย่างกันทั้งคืนอยู่นี่เนาะ
ตัวเป็ดนะ
จุดเป็ดก็จะทอดอยู่นี่อยู่มุมนี้
อ๋อต้อง
อ๋อได้แล้วนะ เดี๋ยว
นี่โอ้โห นะครับก็ จุดเตาใส่น้ำมันลงไปได้แล้ว ทอดก่อนกินก่อนมันเวลามันได้แล้ว
ค่ะ
คนรักกับแกล้มไงเวลานี้ก็คือตามชื่อเพจเขาเลยคนรักกับแกล้มนะ
อ้าวถึงเวลาพอดีแล้วนะ
ลืมบอกไปพี่ก็ส่งมาให้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเราทอดกินไป2-3
จ้า
รอบละ
ค่ะ
กว่าจะได้รีวิวมันช้าหน่อยเพราะว่ากับแกล้มหมด <laughs> นี่น้ำมันนี่ก็น้ำมันแต่ว่าเวลาทอดใช้น้ำมันเยอะๆครับนี่น้ำมันก็ทอด2
<laughs>
รอบละรอบหนึ่งละนี่
โอ้ยควนไหมเอฟเฟกต์ไหม
เดี๋ยวใส่น้ำมันเข้าไป ใส่น้ำมันเยอะๆนะครับ นี่ก็น้ำมันทอดเมื่อเช้า ทอดแค่ครั้งเดียวเสียดายมัน
ป้าไฟดับนะ
โอเคเดี๋ยวจะเติมให้ โอ้นี่ช่างไฟมาจากเชียงใหม่ครับมาต่อหลอดไฟให้2 หลอด ปกติมันจะอยู่ข้างในหมดตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว ฮะร้อนหรือยัง
เอารอ
ฮะ
ใกล้ใกล้เมดปอดใกล้เมดร่มละ
มันติดแล้วถ่านอยู่เต็มแล้วน่ะเดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ร้อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
จะได้ทอดกินอร่อยอร่อยบรรยากาศเย็นๆคนรักกับแก้มนะใครเป็นคนที่ชอบรักกับแก้มก็ นี่แหละเอาติดแล้ว
ติดแล้วใช่ไหม
เห็นไหม
ใจเย็นๆใจเย็น
ปากเป็ดทอดเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่แถวทองหล่อตอนไปทำร้านถ่ายรูปมาก่อนใหม่ๆไปเป็นพนักงานเขานะอยู่แถวทองหล่อ พอเลิกงาน 2 ทุ่มทุ่ม2
ต้มเป็นน้ำซุป
ทุ่ม
หลังจากเอาที่ว่าเนี่ยเอาส่วนที่ว่ามันไอ้
ลุงเด่นก็จะไป ช่วยร้านขายลาบเป็ด
ลาบบ่ได้
ร้านปีแดง
อืม
ก้อยบ่ได้ลงต้ม
ปากซอยสุขุมวิท41นะ
ถึงว่าลาบเป็ดอร่อย
แซ่บคือเก่า
นี่
ถ้าคนว่าเป็นโรคเป็นไข้
อืม
นี่เขาหมักให้อย่างดีเห็นมันเห็นบักมีน้ำอย่างเงี้ยทอดไปแล้วน้ำมันไม่กระเด็นมากนะ
ค่ะ
เห็นไหม น้ำมันไม่กระเด็น พอผักดีเดี๋ยวออกมาเหลืองเลยครับนี่นะ ไปช่วยเขาขายลาบเป็ดต้มเป็ดลาบต้มขมอยู่ริมฟุตบาทเลยอยู่ตรงสุขุมวิท ปากซอยสุขุมวิท41ใกล้ๆกับท็อปที่หน้าร้านมีร้านคาราโอเกะน่ะ
<laughs>
<laughs> รู้สึกตรงนั้นเป็นบ้านของสิงห์มั้งน่าจะเป็นบ้านของบ้านบุญรอดมั้งบ้านหลังใหญ่ๆแบบ ไม่เห็นบ้านของเราแต่ว่าพื้นที่เขาอะ เข้าไปข้างในใช่หมดเลย
อืม
เลยไปก็สุขุมวิท49นี่ทอดไปเลย อ่ะรอละทอดแล้วนะ ทอดหมดเลย
อืม
ทอดเตาถ่านครับทอดเตาถ่าน
ไม่กระเด็นจริงๆนะเนี่ยนะ
ไม่กระเด็น
แล้วก็ไม่ติดกระทะ
เราหมักดีหมักไปพอดีพอดีอ่ะ
รสชาติก็อร่อยนะลุงเด่นนะ
อร่อยกินแล้วติดใจ นะ
สั่งได้สั่งได้
พี่เขาคอด้วยกัน พี่เขา
มีดไปพุ่นหมดเลย
ถ้าพูดไม่รู้จะผิดกันหรือเปล่าแกอยู่แคลิบอยแกรู้จักคนอยู่ในแคลิบอยอะไรเงี้ยบอกว่าลุงเด่นเมื่อไหร่จะซื้อรถบ้านแคลิบอยสักที บางทีเขาเอามาจอดอยู่หน้าโรงงานรถลุงเด่นมาแล้วนะเมื่อไหร่จะมาเอา
น่าจะได้แล้วนะโอ้สวยมากเลยค่ะ
กำลังเหลืองครับเห็นไหมทอดเหลืองๆงี้ไหม มีพริกทอดหรือว่ากินเล่นๆอย่างเงี้ยมันจะสวยมากเนี่ยดูใกล้ๆอย่างเงี้ยเนี่ยไปเดี๋ยวตักเลยครับ แล้วก็ทอดอย่างอื่นรอเลย
ลุงพูนลุ้นอ่ะลุงพูนอ่ะ
น่ากิน
ปากเป็ดพรีเมียมในสุดยอดแล้วโรงเรียน
นี่มันสุดยอดเลยใช่ไหม
ครับ
อ
อันนี้เป็นสูต
ตัวพรีเมียม
ืม
รอันนี้เป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียมมันจะมีลิ้นมันด้วย
สวย
นี่
อย่าพึ่งใจเย็นๆนะ
ฮะ มันหอมอ่ะ
เข้าปาก เข้าปากเลยโรงเรียน
มันหอมอ่ะทำยังไงเอาลิ้นก่อนอันนี้ลิ้น
เออ เออ
สุกแล้วครับ
โอเคลิ้นลุงเด่นนะ
สุกแล้ว สุกจริงๆด้วย
โอเคค่ะ
แต่ไม่กรอบแต่สุกละ
อ่า
หวานกรอบอร่อยอร่อยจริงเนาะ
หวานกรอบอีกละ
อันนี้มัน แกตั้งชื่อเพจได้ตรงกับสินค้าที่ขายจริงเลยนะว่าเป็น
คนรักกับแกล้ม
คนละกับแก้มนะครับเป็นเมนูที่สุดยอดจริงนะครับทอดไปเลยทอดเราทอดเตาถ่านนี่เหมาะ นี่เอ็นไก่ทอดครับ ไปเลย
ติดกันเลยเนาะ
นี่ครับฮะ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนจะได้ชิมปากเป็ดละ โอเค
เมื่อกี้ลิ้นเป็นยังไง สุกหรือยังลิ้น
สุกละสุกละ สุกละ โอ้ยทำไมรู้สึกเย็นหน้าขึ้นมาเยอะเลยอะ
เป็นยังไง กับอะไรนะ
อยากได้บรรยากาศแคมปิ้งนั่งรอบกองไฟ
ค่ะ
ที่ไหนได้
มาแล้วครับ
ฝั่งที่สุกเลยอ่ะ ชิมดูนี่เวลา ไปกินร้านอาหารแพงนะแล้วก็เทคนิคในการทอดอ่ะถ้าเราซื้อมาทอดเองมันก็จะไม่สีอย่างนี้
อ่ะลุงพูนชิมค่ะ อืม
นะครับแล้วนี่ตรงอร่อยสุดคือตรงนี้ลิ้น นี่ดึงมาเลย
เบ้ยเสียง อร่อยบอลุงพูนแซ่บปะ
ตรงนี้มันก็กินได้นะครับผม
นี่ปังอ่ะ
อืมโอ้ย
มันครับแซ่บหลาย
ขาดน้ำแข็งเนาะ ขาดน้ำแข็งปะ
โซดาไฟเหรอ
<laughs>
นี่ใครไม่ใช่เป็นเชฟร้านอาหารอะไรก็เอาไปทำก็จะได้สีกลิ่นอย่างมันเลยสีอย่างนี้เลยใช่ไหมสีสันสวยอย่างนี้เลย ไม่จำเป็นต้องแบบ อุ้ยฉันทำร้านอาหารมาก่อนนะไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะอย่างนี้ไฟคือ
ขอให้คุณรักกับแก้มแค่นั้นก็พอ
ร้อนร้อน โอเค นี่จ้ะ
ไปนั่งกินกันไปยาวๆครับเดี๋ยวเราไปแอบไปดูฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันไม่รู้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักกันอยู่ เป็นตาแซบคักนู่น
กำลังกระนุงกระนิ้ง
มีดีวัวด้วยฝั่งนู้นนะ
ผักไผ่ผักแพรวเพราะท่านบ่ได้
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวอยู่ข้างนั้นเองลุงพูนผักไผ่เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้ไฟก็สว่างสวยดีเมื่อก่อนตรงนี้มันอาจจะมืดๆหน่อยข้างนอกนะครับมันมืดวันนี้เราก็ ติดไฟเพิ่มอีก2หลอด นั่งกันแบบสบายๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเต็มๆอย่างนี้ครับเห็นไหม นี่นะ นี่ ก็ทำกับข้าวกับปลากันนะนั่งคุยนั่งกินข้าวกันอยู่ที่สวนบรรยากาศจุด เตาจุดไฟครับ ก็สบายๆอย่างนี้เลยครับ ให้นาเล่ชิมหน่อยสิ ไม่ต้องให้นาเล่ชิมนาเล่กินเลยนาเล่ก็ นะ
อันนี้คือส่วนไหนมันนี่เขาเรียกว่า
มันมีปากเป็ดครับ
มีปากเป็ดตัวนี้
ปากนาเล่ก็ชิมแล้วเมื่อกี้
ปากเป็ดนี่ปากเป็ดนี่เรา
เอา
ยอมรับว่าระดับสุดยอดแล้ว
อร่อยมาก
ครับ
ไม่ได้แอบกินจริง
นี่ เอ็นไก่นาเล่
เอ็นอ๋อ
มีขิงซอยเนาะมีพริกสดมีกระเทียมมี
เอ็นเจ้า
กระเทียมเนาะเดี๋ยวปอกขิงหน่อยขิงมีเยอะเลย
ได้ได้ได้
เอาขิงหน่อยเอาพริกสดหน่อย
เดี๋ยว
นี่พริกขี้หนูสวนนี่นะเลย แซ่บเลยล่ะ
เอาตูดลงจะหน่อยกัน
นี่เรียบร้อยแล้วอันนี้แนะนำเลยนะครับ เป็นความชอบแล้วแต่เนาะพริกสดมีขี้หนูมีขิงกระเทียม ก็กินกับ สูตรของ กินกับเอ็นทอดอะไรเจ้าไหนก็ได้แต่ว่ามันจะเข้ากันกินกับแหนมมันจะอร่อยเหมือนกันนะครับ ชิมพอ เอ็นไก่เด้งดี ขอสามอัน
ค่ะ
ไปหาข้ออย่างนี้มาจากไหนเนี่ย เด้งมาก
กรุบกรับกรุบกรับอ่ะ
เพราะ แล้วก็พริก1 เม็ด ขิง พริกขี้หนูสวนนี่ กระเทียม
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่พักให้
เ
สุดยอดเลย
จานแดง จานเลย
พิ่มอร่อยขึ้นมา50 เท่า
จ้ะ
แต่ว่าอร่อยมากแล้วนะมาเจอขิงเจอกระเทียมนี่นะ ใครชอบมีกระหล่ำปลี ถูกอันนี้
ตูดเป็ด
เหลือง
นาเล่เป็นคนที่ชอบกินอย่างนี้มากมันดีนาเล่ นะย่างย่างเยื่องๆอย่างนี้นะ
มันมันจะคอเลสเตอรอลนั่นเลยนี่300กว่า
ครับ
<laughs> ไม่รู้นะเพราะว่ามันชอบอย่างนี้
มากิน <laughs> นี่เหลืองๆนี่นะ
ขึ้นอยู่กับความชอบ
นาเล่ลุงเด่นเตรียมนี้ให้ด้วยนาเล่นะมีพริกมีกระเทียมมี ขิงซอยครับมีพริกสดนี้นะกินกับนี่เลย แล้วก็ใครอยากเห็นคลิปเต็มๆนะ นาเล่ต้อนรับลุงพูนด้วยเมนูนี้ครับบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรเพราะดูจากนี้ให้ทายดูว่าคืออะไร ก้อยกระปอมครับพี่น้อง
ก้อยกับปอม
ก้อยกับปอม
ฮะ
เนื้อก้อยไข่มดแดงแล้วได้เนื้อไข่แมงมันบ่
ไก่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวอันนั้นเลยไหนๆนั่นเลยก็เห็นนั่นเลยเลี้ยงแล้วเมื่อกี้เนี่ยเอาเลยนั่นเลย
แต่ที่แน่ๆ ตอนประทับใจ
กินกับขิงเลยเด้อ
กูหมัก
มึงทอด
มึงทอด แล้วใครแซบ
คนสั่ง
คนกิน
<laughs> คนกินแซ่บ
นาเล่นี่แหละแซบ
เป็นชมรมคนรักกับแก้มนะ
ครับ
ไข่มักกับแก้มมักของกินนี่ก็
โอ้กำลังออกแต่ ต้องจังสี่เลยโรงเรียน
ครับแล้วกินกับขิง
นี่เด้อ
นะครับ
ถ้าบ่นี่มัน ทอดออกมาเลยก็กินได้แต่ว่าถ้ามีตัวนี้
ครับ
มันจะได้
คูณ 2คูณ3นั่นเองเดี๋ยวหยิบกระเทียมไทยสักกำนึงนะ
ใช่เหรอ
มันจะสุดยอดกันนั่นอีก ถ้าอะไรมีกระเทียมไทย
จังสี่เด้
ครับ
แต่ว่านั่นเด็กก็กินมาก
หลายเทื่อละเขาก็ส่งมาให้ตลอดนะ
ให้ตลอด
ครับ
แล้วขอบคุณมากครับ
ครับก็อร่อยจริง
หาอร่อยแนวอร่อยอร่อยแซ่บ
ครับ
เดี๋ยวลุงเด่นกับพยายามสิหา พยายามขยายความว่าอันนี้มันอร่อยอร่อยจริง
คือทอดยังไงก็เหลืองเนี่ยทอดไม่ต้องมีฝีมืออะไรทอดก็
ครับ นี่นะหอยกระทะห้อนน้ำมันห้อน ถิ่มจวกมาบ่มีกระติกระทะกันยังบ่มีเลยครับ
ครับ ครับ
แซ่บครับ มันกำอะไรจะฮ้อน
นั่นเลยกัดไปแล้วนั่งเชิญ
นั่นเลยวัดแล้ว
นั่งกันนะครับ ก็ รอไปดูช่องลุงพูนนะครับนาเล่จัดเมนูให้ลุงพูนเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ใส่ใบสะระแหน่ใหญ่ๆนะครับกระป๋อมกว่าจะหามาได้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับเนี่ยดูนี่ครับ ก้อยกระป๋อมครับเนี่ยเห็นไหม น้ำลายไหลน้ำลายแตกเลย
แซ่บบ่แซ่บนาเรียท่านเนี่ยคำตอบเนี่ยนาเรียว่าบ่แซ่บบ่แซ่บ
สะระแหน่สวยๆนี่มีสูตรพลัดอีก
แต่ว่าเจเนี่ย
สูตรพัดนี่แน่นอนครับ
น้องไฟมากินกระป๋อมโชว์คำหนึ่งเร็วๆจะไปคลิปแล้ว
ไหม
ก้อยกระป๋อม
ไหน ให้น้องไฟกินกระปอมแล้วเต็มมือนี่
ลองชิมดูเอามาทางนี้ได้ ก้อยโอ้แสงสวยเลยมานั่งตรงนี้ทีนี้ เนี่ยลุงพุนมาทำระบบไฟให้ลุงเด่น
โอ้ยกระปอม
ลองชิมเบิ้งก้อยกระป๋อมหน่อย รอดูเต็มๆนะครับจระเข้น้ำ
โอ้อันนี้พัดปะนี่นะ
ฮะไม่ธรรมดา
แม่
อันนี้สูตรพัดอันนี้สูตรพัด
ร้าน
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บแล้ว
ใส่กระเทียมนะ
ข้าวเหนียวนะให้เอาข้าวเหนียวมาให้นาเลแน่
องโล่ง
ข้าวเหนียว
โอ้ขอลองมา
ขอพันนะ
อ๋อพัดอีก นะครับ นี่ใส่ดีใส่ดีกิ้งก่าเข้าไปครับใส่ดีกระป๋อมเข้าไปครับ
มาคมๆมาคม
ขมเผ็ด
ๆดีกับปอมจ้ะ
ต้องรอดูนาเล่กับลุงพูน
มาที่นี่มีแต่เมนูแปลกๆครับท่านผู้ชม
ครับต้องรอดู
นี่สุดยอดเลย
อันนี้เด็ด
เห็นไหม
มันอำลำบ่
เพราะว่าใส่เพี้ยกับปอมเข้าไปด้วยครับ
เผ็ดขม
<laughs> ต้องรอดูต้องรอดู ไม่ใช่ตัวเล็กๆอะรอดูลุงพูนตัดต่อคลิปออกมาด้วยกัน
อีหลีกับปอมอีหลีมาเนี่ย
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
เอาละ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่ผักเยอะๆนะเราก็จะนั่งกินกัน
คักแหน่ยังไง
ฮะ
คักแหน่อะไรมันนะคักแหน่นะจัดไปเดี๋ยวรอคำตอบ
พักเนี่ย
ไปเอากระป๋อมมาอยู่ไปเอากระไปเอากาแฟไฟมาลุงพูน
นาเล่จะ
กาแฟไปอีกแล้ว
นาเล่จะฟังคำตอบว่าลุงพลจะ จะมีคำตอบจังไหนเพราะว่าลุงพูนเป็นคนการันตีนะลุงพูนต้องเอาลุงพูน
ครับ วันนี้ลุงพูนจะมากินอาหารอีสานครั้งแรกฝีมือนาเล่
เป็นตัวรับผิดชอบนะถ้าเกิดมาเนี่ยถ้าเกิดแว่นขามาหาลุงเด่นเอ้ยไม่ใช่นะลุงพูน
ครับ
อ๋อ
ช่วงนั้นเป็นติดโควิดหรือเปล่าไม่รับรู้รับรถเลยไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรครับนั่นเลย
โอเคพี่น้อง
อร่อยแล้วฝีมือนั่นเลยอ่ะผม
จ้ะ
ไม่รู้แหละ
กินมา
บรรยากาศดีนะครับลุงเด่นก็
สองเมนูสามเมนูแล้ว
จะนั่งคุยกันกินกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินมันอยู่นะเดี๋ยวก็ไป ขอตัวพี่น้อง นะ ก็นั่งกินกันไปเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะนั่งกินตอนนี้พยายามสุมไฟให้มันผมนะครับผมจะไปกินตอนดึกๆนะครับหัวใหญ่ๆเลยอ่ะนั่งกินกันเลยนะครับกินกันเลยตามสบายนะเดี๋ยว
สุดยอดเลยลุงเด่น
จ้า เดี๋ยว
ปากเป็ดนะครับ
สุดยอดเลยบอลนั่นเลย
กิน
อันนี้
ไก่กันสุดยอด
มันผมอยู่ใต้นี้
เจอสูตรแล้วยิ่ง
ฮะ
คัก
เจอจูจะไปแล้วนะ
เมื่อกี้นั่นเลยทำกับข้าวนั่นเลยบอกข้าวคั่วไหม หอมหอมถามไม่ถามลุงพูนเลยลุงพูนก็บอกว่า มาที่นี่นี่สาวคนใหม่ๆขาวๆหอมๆ
เมียใหม่ๆ
เอาแล้วว่าแล้ว ลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอล
ใจกา แถวสวนครัวลุงเด่น
แล้วไป
โทรมาอีกแค่นึงถือว่าบอกลุงเด่นมาเฝ้าผมหน่อยผมหัวแตกอยู่บ่ว่าบอก
อ่ะก็กินกันไปยาวๆนะครับพี่น้องไปแล้วเนาะคลิปเราเนาะ ใครอยากดูว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ก็ไปดูในช่องลุงพูนนะครับลุงเด่นกับทีมงานกับน้าเล่ก็กินกันไปยาวๆครับนะก็จุดไฟจุดอะไรจุดเตานะครับนี่
จ้า
บรรยากาศสบายๆนะครับเปิดสปอตไลท์นั่งกินข้าวกันไปอยู่สวนครับ ก็ฝากติดตามช่องครัวลุงเด่น Family แล้วก็ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับพรุ่งนี้ภารกิจเช้ายายทันจะไปขุด บ่อปลา ยายทันจะไปขุดบ่ออยู่ในนาครับอยู่ตรงหัวนู่นเดี๋ยวจะซื้อกับข้าวกับปลาไปทำกินกันครับพี่น้องสำหรับวันนี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนแล้วนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวลุงเด่น Family ไปแล้วครับ ปล่อยเขากินข้าวกันก่อน